ท่านที่นะครับ เก็บขวดน้ำ ขวด พลาสติก ไม่ว่าจะเป็น ขวดน้ำหวาน ขวดน้ำอัดลม หรือ ขวดต่างๆ ใช้งานได้ครับ โดยนำมา ตัดที่บริเวณคอขวด แบบนี้นะครับ โดยจะใช้กรรไกรตัดท่อหรือใช้ เลื่อยตัดเหล็ก ก็ได้นะครับ โดยใช้บริเวณคอขวดแบบนี้ นำฝาออก แล้วผ่าบริเวณ กึ่งกลาง ของ ฝาน้ำอัดลมหรือขวดน้ำหวาน ใช้เลื่อยตัดเหล็ก ตัดแบบนี้เลยครับ ตัดแล้วก็จะได้ ฝาคอขวดลักษณะนี้ นำไปยึดติด บริเวณ ขอบ ที่เราจะใช้ในการจัดเก็บอุปกรณ์ ยึดติดโดย ใช้น็อตสกรู ยึดแบบนี้เลยครับ ก็จะได้เป็นระเบียบแบบนี้ เนี่ยนะครับนำไม้กวาด ที่วางเกะกะไม่เป็นระเบียบ มาใส่ในคอขวด นี่นะครับ ก็จะเข้ากับด้ามไม้กวาดหรือด้ามไม้ถูได้เป็นอย่างดีเลย ก็จะได้เป็นระเบียบแบบนี้เลยครับ ง่ายๆครับสำหรับวิธีการ ที่จะจัดเก็บ ยังไง ช่วยกดติดตามกดไลค์เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ